วันนี้นะครับหมอรวยจะมาขอเลขภูมินาค้อกับปู่เด้อนะครับ ก็สิบ่ถ่ายหลายนะครับสิถ่ายตอนปิดปู่ทำพิธีนิดเดียวนะครับ เอาเดี๋ยวปู่ทำการขอแล้วเด้อนะครับ ไปติดตามรับชมกันครับ
สำหรับเสียงนะครับที่กำลังเว้านี่นะครับ คือเป็นเสียงหมอรวยพากย์นะครับบ่ได้เว้าใน
ตอนนี้ปู่กำลังทำพิธีเด้อนะครับ
ตอนปู่กำลังขอนะครับหรือปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์เด้อนะครับ
หมอรวยก็จะบ่ได้เว้าหลายเนาะนะครับก็ส่ำนี้ล่ะ
หมอรวยพากย์เสียงต่างหากนะครับเพื่อบ่ให้
เดี๋ยวรับชมไปนำกันนะครับปู่กำลังทำ
คลิปเงียบเกินไปแล้วก็
ทำพิธีเสร็จแล้วก็สิพามาชม
อธิบายนะครับ เรื่องราวที่ได้มาขอในมื้อนี้นะครับ
นะครับว่า ปู่
เป็นเลขภูมินครเด้อนะครับ
ทำพิธีเพิ่นได้ตัวใดเด้อนะครับ
เลขภูมินครนี่ในงวดก่อนเพิ่นให้เลขเป็นเลขสามตัวกับสองตัวนะครับ เขาเลขสามสองล่างตรงๆนะครับ แล้วปู่ว่าเพิ่นมาซูนแล้วหรือเพิ่นมาบอกแล้วนะครับเนาะก็เลยได้มากับปู่ในมื้อนี้นะครับ มาขอเลขภูมิบ้านนครให้นะครับในงวดก่อนเพิ่นให้สามสองตรงๆแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็สิมีเลขขันน้ำมนต์นะครับ กับเลขธูปนะครับ อืม ส่วนเลขธูปนะครับก็รู้สึกว่าจะตรงกับเลขหนองใหญ่นะครับ ที่เสียงแม่ยิ่งนะครับ เป็นผู้บอกผู้ว่านะครับแม่ยิ่งบอกเพิ่นว่ามักจะแม่นโลดนะครับให้อยู่หนองใหญ่นะครับ
ไปใส่ปู
เพิ่นบอกหนึ่งสองนะครับหนึ่งวันนี้สิบสามบ่แม่นเป็นหนึ่งสองนะครับเพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ แล้วบาดนี้นะครับมาจุดธูปนะครับในภูมินครนะครับ ก็ได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมนะครับ แต่ว่านี่หมอรวยเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ ส่วนเลขขันน้ำมนต์เบิ่งพร้อมกันนะครับ ว่าเพิ่นจะได้ตัวใด หรือจะตีจั่งใดเราลองเบิ่งวิเคราะห์ใส่กันนะครับ หมอรวยก็แก้ไขให้แล้วนะครับบ่ถ่ายปู่ให้เห็นโดนนะครับถ่ายแป๊บเดียวพอให้รู้ว่ามาทำพิธีจริงนะครับ ก็ต้องขอชี้แจงนิดนึงนะครับ สิ่งใดหมอรวยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ให้บ่เว้ามันก็เป็นคลิปเงียบเกินไปนะครับบ่น่าดูบ่น่าชมนะครับ บางคนเพิ่นอาจจะว่าบ่มักหมอรวยเว้าดูหรือเว้าโดนเกินไปนะก็ต้องขอโทษขออภัยบ่สามารถให้ถูกใจได้ซุคนนะครับเฮาก็เบิ่งนะครับเฮามักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านครับ แต่ว่างวดก่อนเพิ่นให้สามสองตรงๆเด้อนะครับมื้อนี้ก็เป็นเลขภูมินครเนาะนะครับพี่น้องผู้ใดมีโชคมีชัยก็ร่วมสร้างร่วมแปลงนำหลวงปู่เด้อนะครับหลวงปู่กำลังสร้างศาลาอเนกประสงค์นะครับศาลาเพิ่นมีแต่เสานะครับแต่ได้มีหยังอยู่นะครับผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสาม เจ็ดสองเจ็ดแปด เป็นเบอร์โทรหมอรวยเด้อนะครับ สามารถร่วมสร้างได้ถ้าผู้มีโชค หรือผู้ใดบ่มีโชคอยากร่วมสร้างก็สามารถทำได้คือเก่านะครับ อืมมื้อนี้ก็รอนะครับ ประมาณสี่หรือห้านาทีนะครับ ก็คงจะได้ตัวเลขมาให้พี่น้องรับชมนะครับ เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับภูมิเพิ่นดีนะ ผู้ว่า ก็จะได้มาว่าภูมินี่ไปหามาแล้วนะครับผู้ไปหา ภูมินี่ไปหาปู่ก่อนนะครับเพิ่นก็เลยได้มามื้อนี้นะครับ แล้วเพิ่นก็มีความในใจเนาะที่ว่าเพิ่นเว้าเรื่อง น้องใหญ่นะครับผีแม่ยิงมาบอกนะครับ อืมบอกตัวเดียวมาตรงกับเลขธูปปู่นะครับ แต่ว่าบาดนี้ปู่ว่า จะรอ ว่าตรงกับขันน้ำมนต์บ่หรือตรงกับเลขธูปบ่นะครับ ก็จั่งค่อยได้เล่าเนาะแต่ว่าหมอรวยก็ได้ลงไปแล้วนะครับคลิปหนองใหญ่ นะครับคือเขามาบอกแปดสองแปดแล้วก็หนึ่งสองเด้อนะครับเป็นภูมิหนองใหญ่เป็น ภูมิแม่ยิงเนาะนะครับ ภูมิแม่ยิงนี่ส่วนใหญ่บอกเพิ่นจะแม่นเด้อนะครับ ผู้ว่าจั่งซั้นนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับ
ขาขาลงสีแก้มว่ะ
เราก็มาคอยเปรียบเทียบกับเลขขันน้ำมนต์นะครับหรือเลข ธูปนี่แหละมาเปรียบเทียบใส่กันเอานะครับปู่ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ
บอก ตัวใดก็ปู
ยังมาบอกให้แปด
แปด
อืม แปดสอง
แปดสอง
แต่ว่ามัน โยนปลาขึ้นมาให้กำไว้
อืม
ตัวนึงเท่านั้น
ปาด้วยคำในตัวหนึ่งเนาะปูเนาะ
มันเขามาบอก
รู้สึกว่าปูจะบอกเป็น
เป็นหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้เนาะสองหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับเป็นเจ็ดก็ได้นะครับ
สองเจ็ดก็ได้สองสองก็ได้
หัวแตกขึ้นมาไหมอาจารย์
เออ
มาแต่ดิ
ลูกปูแล้วปูเรานิมิตก่อนเนี่ยอาจารย์
เออ
นี่นี่ผมลงในช่องแล้ว
เนาะ
อาจารย์ต้องเบิ่งตัวนี้ก่อน นี่ เพราะว่าอัน นี่หลวงปู่เรานิมิตได้ก่อนละ
หืม
วันนี้เราไปบอกอยู่วัด
บ่
มันไปบอกเลย
บ่
อืมอืมครับ
ก็เลยเขามาเพจมันที่เข้ากันมันที่เขากู้ว่าทำไม
โอ้
อืม
เออ
ครับ
ก็แปดสองแปดแปดสองเจ็ด
อืม
แปดสองสอง
แปดสองตัวก็ได้อันที่นะครับฟันเป็นแปดสองเจ็ดแปดสองสองเนาะ อืมผู้ว่ามีนิมิตมาแล้วคือเรียกมันมาบอก แปดสองแปดตอนผู้บอกเนาะ
บ่
นี่นะครับแปดสองแปดบาทนี้ไม่เห็นแถวนี้นะครับ
เป็นแปดสองเจ็ดด้วยเนาะ
แปดสองเจ็ดแปดสองสองก็ได้นะครับ
หรือแปดสองสอง อืม
แต่ว่าตรงเขาเรียกปูไห่ในงวดก้อนเนาะนะครับ
ตรงกันบ่ปู
ซ้ำตัวเดียวกันแล้วอาจารย์
เนาะ
สองแปด แปดสองตัวก็ได้ นั่นนี่ หลวงปู่
แตก โอ้ย ถูกแตกอย่างดีพุ่นนี่
อืม
ถูกแตกอย่างดีพุ่นเด้เนี่ย
ทูบแตกเลยเหรอครับอืม ตัวนี้พระ อาจารย์จุดธูปเด้อนะครับ
โอ้ยหล่อซะเนาะ
ถ้าเบิ่งเลข
ซะเนาะ ซะเนาะ สอง สอง อย่าถูกลง อย่าบอกว่า หนึ่งลง สอง
ตัวคนตัวมันจะขึ้นตัวลง
เออ
ตัวลง
สองสอง
สองสุดท้าย
แปด สองเจ็ด
ตัวกลางๆเป็นหนึ่งบ่ เป็นหนึ่งสอง
อืม ไปสองบ่
โอ้ยตูบแตกเลย
แต่ก็ได้อยู่
ศูนย์หนึ่งเอาไทยไทยเนี่ย
ศูนย์หนึ่งสองนั่น
ศูนย์หนึ่งสอง
อืม
หรือศูนย์สองสอง
มา
เป็นเลขถูกด้วยนะครับ
มาหันเขามาหาเขามานี่อยู่
อืม
ใกล้มือ
มาเอิญนี่เด้อ
ถูกมาเครื่องนะครับเนี่ย
ติดไปเบิ่งนำ
อืมนะครับหนึ่ง
ถ่ายไว้
ศูนย์หนึ่งสองเด้อนะครับอืม
มื้อนั้นพากันมาปีน
ครับ
ติดเบิดทั้งสามตัวเลย
บ่
อยู่พวกอยู่น้อง ไปทางบนก็ไปพ้อกันคือคือคือเขา
บ่
มันที่เขา
เลขถูกตามนี้เด้อนะครับ มาตรงกับที่ว่าเด็กน้อยมาบอกหลวงปู่นะครับเป็นแปดสองแปดวะนะครับ
มันเป็นเล็กน้อยมากบัดนี้มันเลยโยนปลาขึ้นมาเลยจับปลาไว้
อืมตรงเลขถูกเด้อนะครับ
บัดนี้เมื่อวานเพิ่นเลยไปว่าอย่าเผาไปมันเลย ไปให้มันมันสิบ่ได้ง่าย เพราะว่าอันหมู่นี้คันเราไปถวายมันสิบ่ค่อยได้นะ เราบอกไปไปเรื่อยๆ
อันปู่ครับคือว่าปู่ฝันนิมิตงวดนี้วางอะไรกับปู่
อืม
เด็กน้องไง
ฝัน น้องเด็กน้องไงก็ฝันว่าเขามาบอก สิบสองนั่นแหละ
สิบสองเลยแต่ปู่
บอกสิบสองตรงๆมันสิบสามบ่แม่นเด้อ
เออ
บาดผู้หญิงได้ผู้หญิงได้บอกคันเป็นผู้คันผู้ชายบาดเพิ่นเลยว่า ผู้ชายบ่ได้บอก
อืม
คันผู้หญิงบอกแม่นโลด
อืมเจ้านี้ไม่ยิ่งบอก
ผู้หญิงบอก
บอกว่าสิบสอง
บอกสิบสอง
แต่ว่าตรงกับเลขถูกเลยนะปู่เนาะ
มันก็ตรงกับเลขธูป
อืมนะครับ ตรงกับเลขน้องนายใหญ่เด้อนะครับเนี่ย
ก็สิมาได้ บอก
อืม
มันเข้าฝันเมื่อคืนก็สิก็สิพากันมาเลยว่าสิบ่มีความมาง่ายก็เลย
คือ ปู่นิมิตว่าเขาไปบอกเป็นไม่ยิ่งเนาะปู่เนาะ
เป็นผู้หญิง
สิบสามบ่แม่น แม่นสิบสอง
สิบสามบ่แม่นแม่นสิบสองด้วยซั่น
กับมาตรงกับเลขทูปเด้อครับศูนย์หนึ่งสอง
มันก็ตรงกับเลขธูปของ
เลขน้องไงเขาจะไปบอกปู่ก่อนนะครับ แต่ว่าในขันน้ำมนต์นี่ก็เห็นเป็นแปด สองสองหรือแปดสองเจ็ดก็ได้ครับเพราะหัวแตกเนาะ ผมเลยก็ตัดให้แปดสองสองเจ็ดกับสองสองเด้อนะครับ อืม ในงวดก่อนนั้นรู้สึกว่าเด็กน้อยมาบอกปู่ อ่าเป็นแปดสองแปดเนาะปู่เนาะ เป็นแปดสองแปดได้จำมาผิดนะครับ นี่ตัวเดียวกันนะครับ นี่ที่ คลิปแรกนะครับที่ปู่ให้ไปคือแปดสองแปดนะครับ
เพราะว่าคันเราตีตามน้ำเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อืมนะครับเบิ่ง
เป็นหนึ่งสองเนาะ
เบิ่งขันน้ำมนต์นะครับ
ก็ถือไว้เด้
ภูมินครเด้อนะครับหัวแตก
พุ่มพุ่ม
คล้ายๆเลขสองท้ายนี่หัวแตกจักหน่อยนะครับเนาะ
พุ่มสกลนคร
อืมนะครับก็ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสรุปกันอีกทีหนึ่งเด้อนะครับ
ก็มาสรุปให้พี่น้องรับชมเด้อนะครับ ก็คือนะครับเลขขันน้ำมนต์นี่เห็นนำกันก็เป็นแปดสองสองนะครับ อีกสองอีกตัวหนึ่งนะครับ หัวแตกอยู่หัวนะครับ ก็เลยตีกันแปดสองเจ็ดนะครับ แต่ว่าให้มาเบิ่งแล้วมาตรงกับเลขภูมิหนองใหญ่นะครับ คือแปดสองแปดนะครับให้ตัดสองแปดแปดสองนะครับก็ได้พอดีนะครับ แล้วก็มีเลขธูปก็ตรงกับเลขภูมิหนองใหญ่บอกคือกันนะครับ คือศูนย์หนึ่งสองตรงกันหนึ่งสองนะครับเนาะก็ลองพิจารณาเอาพี่น้องครับผู้ใดจะตีแบบใดพิเคราะห์แบบใดนะครับ แต่ว่าตรงกันเทิงเลขหน้าคอและก็หนองใหญ่เป็นตัวตัวเดียวกันคือแปดสองกับหนึ่งสองเด้อนะครับ ขอให้โชคให้หมานกันครับ